ปิ้ว ปิ้วปิ้ว
คลิปนี้ส่งไปที่ประเทศนอกนะคะ
อ้าเก่งนะค่ะ
คลิปนี้ส่งไปประเทศนอกนะคะ สาวสาว สาวสาวๆพี่ระดา
ผม
ส่งเอาไปให้คุณลุงอยู่ไปดูอยู่ที่ประเทศนอกนะคะ ค่ะ คุณลุงโคตัส คุณลุงตัสดูสาวๆ say hello กับคุณลุงกันหน่อย
Say hello.
เออพี่ระดา เออ พี่ระดา say hello กับคุณลุงหน่อย พี่ระดา ตะวัน ลูกคุณพ่อ เอา say hello กับคุณพ่อก่อนตะวัน
Hello.
ทำยังไงบ๊ายบายใส่คุณพ่อสิ คุณพ่อ
บ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ยดูดิพี่
ทำดีๆ
พี่หนูต้องมีไฟ
พี่กิฟฟี่
อ่ะ
พี่กิฟฟี่ say hello ยัง
Hey.
เกต say hello กับคุณลุงหน่อย
Hello. Good morning.
เออ พี่แก้ม
มีวันนายด้วย
say hello กับคุณลุงหน่อย
Hi. ตะวันพี่ขอก่อนนะ
อ่า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอันนี้จะยังไม่เสร็จ
นี่สาวๆหลานๆ
อยากอยู่พี่อยากอยู่ในหิมะมากเลยอ่ะ
อยู่ที่ประเทศไทยแลนด์นะคะ
โอ้อยากไปประเทศเหนือแล้วก็ไปเล่น
ตอนนี้
ขนาดพ่อหนู
อากาศดีดี กำลังจะหกโมงค่ะ
เสีย
ใช่
เฮ้ยทุกคนดูสิ มีตัวอะไรไม่รู้
ลูกสาว ลูกสาวคุณพ่อ
โอ้เท้า
ลูกสาวป๊าป๊า ลูกสาวคุณพ่อ ตะวัน
ยังยังไม่เสร็จค่ะเสร็จก็แตกดูเท้าสิ
ดูสิลูกสาวดูสิเล่นเปื้อนแล้วน่ะ
แตกแตกได้ดีเหมือนกัน